อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เมสซี่ควงแขนฮาแลนด์เข้าชิงรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งปีของ ลอริอุส อวอร์ด ประกาศออกมาแล้วสำหรับรายชื่อนักกีฬาที่มีลุ้นชิงรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมของทางงาน ลอริอุส World Sport ซึ่งเป็นนักกีฬาชื่อดังระดับโลกมีชื่อลุ้นชิงรางวัลกันหลายคนด้วยกัน ไฮไลท์อยู่ที่ฝ่ายชายเมื่อผู้เข้าชิงรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมชายแห่งปีของ ลอริอุส นำทัพโดย2นักฟุตบอลระดับโลกอย่างเลโอเนล เมสซี่แข่งแชมป์โลกอาร์เจนตินากับเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงฟอร์มระเบิดของแมนซิตี้กับนอร์เวย์ ขณะที่ผู้ท้าชิงรายอื่นมีทั้งโนวัคโยโควิช นักเทนนิสระดับโลกจากเซอร์เบีย มักซ์ เวอร์สเตเฟน แชมป์โลกสูตร 1 F1 จากเนเธอร์แลนด์ อามองดูแพลนติสนักกีฬากระโดดค้ำถ่อดีกรีเหรียญทองแชมป์โลกจากสวีเดน และโนอาไลแชมป์โลกเหรียญทองวิ่ง100 เมตรชาวอเมริกัน ด้านฝั่งทีมนักกีฬายอดเยี่ยมมีทั้งแมนซิตี้ที่เป็นแชมป์ลูกหนังฤดูกาลที่แล้ว ทีมกอล์ฟไรเดอร์คัพของยุโรป ทีมบาสเกตบอลชายของเยอรมัน ทีมเรดบูลเรซซิ่งจาก F1 ทีมฟุตบอลหญิงของสเปนและทีมรักบี้สปริงบ็อกจากแอฟริกาใต้ งานประกาศรางวัล จะมีขึ้นที่กรุงมาดริดประเทศสเปนในเดือนเมษายน 2024 ว่าที่แข้งใหม่แมนซิตี้ซัด2ใส่คิโรนากำชัยตามติดเรอัลมาดริด ซาวิโอว่าที่ปีกตัวใหม่ของแมนซิตี้ในซีซั่นหน้างัดฟอร์มหรูเหมาคนเดียว2เม็ดพาคิโรนาไล่ถล่มลาโยบาเยกาโน่ 3-0 ในศึกลาลิก้าวันจันทร์ที่ผ่านมากลับสู่ตำแหน่งรองจ่าฝูงอีกครั้งตามหลังเรอัลมาดริด6คะแนน คิโรนาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีก่อนหน้านี้จากการที่พวกเขาเสมอ1แพ้2ใน3เกมหลังสุดหลังจะโดนเรอัลมาดริดทิ้งห่างไป9คะแนนแถมยังโดนบาร์เซโลนาแซงหน้าไปยึดตำแหน่งรองจ่าฝูงด้วยการชนะเกตาเฟ่ 4-0 เมื่อวันเสาร์ อย่างไรก็ตามคิโรนาของมิเชลกลับคืนฟอร์มแรงอีกครั้งด้วยการเปิดบ้านขย่ำราโยบาเยกาโน่ 3-0 จากประตูของวิกเตอร์ซิยานคอฟนาทีที่ 12 และซาวิโอซัด2ประตูช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+1 และ 90+5 ชัยชนะทำให้คิโรนาคืนรองจ่าฝูงอีกครั้งเหนือบาร์ซ่า2แต้มและตามหลังเรอัลมาดริด6แต้มหลังผ่านไป26นัด สำหรับซาวิโอปีกซ้ายบราซิลวัย19ที่คิโรนายืมจากทัวร์ในฝรั่งเศสซึ่งเป็นทีมในเครือข่ายของฟุตบอลซิตี้กรุ๊ป กดไปแล้ว9ประตูจาก30เกม ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังยืนยันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าแมนซิตี้สามารถตกลง สัญญากับซาวิโอและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องถึงการย้ายมายังเอติฮัดสเตเดียมในซีซั่นหน้าเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงการประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น สื่อผู้ดีเผยเดอบรอยน์มีเป้าหมายแล้วหลังหมดสัญญากับแมนซิตี้ เควิน เดอบรอยน์กองกลางของแมนซิตี้อาจปฏิเสธโอกาสย้ายไปซาอุดิอาระเบียเพื่อไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หลังสัญญาของเขาหมดลง ตามรายงานของเดียแอตแลนติกระบุว่าเดอบรอยน์เริ่มคิดถึงอนาคตการค้าแข่งตัวเองแล้วเมื่อสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจะหมดลงในปี 2025 แมนซิตี้ไม่เต็มใจจะขยายสัญญาให้กับนักเตะอายุมากซึ่งเคยเกิดขึ้นกับอินคาย กุนโดกันที่ย้ายไปบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว รายงานเพิ่มเติมระบุว่าแมนซิตี้อาจยอมปล่อยเดอบรอยน์ให้กับสโมสรในซาอุหากได้รับข้อเสนอ 90 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเดอบรอยน์แสดงเจตนารมณ์อยากย้ายไปเล่นในอเมริกามากกว่าเนื่องจากมองว่าการไปเล่นที่นั่นช่วงท้ายอาชีพ เป็นเรื่องที่ดีกว่าเนื่องจากเดอบรอยน์เหลือสัญญาอีก 18 เดือนกับทางแมนซิตี้ แมนซิตี้จึงไม่ได้เร่งรีบติดต่อกับเขาเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ เดอบรอยน์ทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 9 นัดในฤดูกาลนี้ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงไปตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้วและเพิ่งกลับมาลงสนามอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ คาดว่าเดอบรอยน์จะกลับมาลงเล่นตัวจริงอีกครั้งในเกม FA คัพรอบ 5 พบกับลูตันทาวน์จากนั้นจะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้รับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์นี้ แมนซิตี้ต่อสัญญาใหม่บ๊อบยาวถึงปี 2029 ดาวรุ่งวัย 20 ย้ายจากวาลาเลนกาสโมสรในบ้านเกิดในปี 2019 โดยนักเตะมีส่วนร่วมกับทีมไปทั้งหมด 16 เกม ซัดไป 2 ประตูในฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศการต่อสัญญาใหม่กับออสการ์บ๊อบดาวรุ่งทีมชาตินอร์เวย์ด้วยสัญญาระยะยาวหลังเขาสามารถก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมได้แบบเต็มตัวฤดูกาลนี้ ดาวรุ่งวัย 20 มีสัญญาเดิมกับทีมจนถึงกลางปี 2026 อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาสามารถขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมได้แล้ว เขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจกับการเล่น จนกระทั่งได้สัญญาใหม่ ซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับทีมยาวถึงกลางปี 2029 ผมเป็นเกียรติและภูมิใจมากกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มันเป็นบรรยากาศที่น่าเหลือเชื่อและดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับนักเตะอายุน้อย ในการที่จะได้เรียนรู้ภายใต้การทำงานร่วมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทีมงานของเขา รวมถึงนักเตะในทีม การได้อยู่กับทีมจนถึงปี 2029 มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับผม ต่อไปนี้ผมต้องการมีสมาธิในการพัฒนาการเล่นของตัวเองอย่างหนักต่อในทุกวัน และช่วยทีมประสบความสำเร็จให้มากที่สุด ประสบความสำเร็จให้มากยิ่งกว่าเดิม บ๊อบกล่าว เป๊ปกระตุ้นกรีลิชเค้นฟอร์มเก่งหลังหลุดนั่งสำรองต่อเนื่องกับแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่แมนซิตี้ยืนยันว่าแจ็ค กรีลิชจะกลับมาติดทีมตัวจริงอีกครั้งหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานของเขาเป็นสำคัญหลังจากฤดูกาลนี้ตกเป็นตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่ กรีลิชมีส่วนร่วมกับฤดูกาลนี้ไปแล้วทั้งหมด 26 นัดแต่ลงเล่นตัวจริงเพียง 19 นัดเท่านั้นและส่วนใหญ่เป็นการออกสตาร์ทในฟุตบอลถ้วยซึ่งฤดูกาลนี้แมนซิตี้มีเกมให้ลงเล่นหลายรายการรวมถึงการเดินทางไปเล่นคลับเวิลด์คัพที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงปลายปี 2023 ที่ผ่านมา ขณะที่ในลีกรวมแล้วเขาลงเล่นไปทั้งสิ้น 702 นาทีเท่านั้น เขายังคงเป็นคนเดิมเขายังคงมีผู้จัดการทีมคนเดิมแนวทางการเล่นของทีมเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร มีเพียงผลงานของเขาที่เปลี่ยนไป ผมเคยพูดไปตั้งแต่วันแรกของฤดูกาลเราจำเป็นต้องมีเขาอยู่ในทีมเขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพพิเศษสุดในทีมของเราแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเขาหวังว่าเขาจะเรียกฟอร์มที่ดีกลับมาได้ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายแต่ผมไม่สามารถมอบระยะเวลา 3-4 เกมให้กับผู้เล่นเพื่อเรียกจังหวะการเล่นของพวกเขาได้หรอกเขาจะได้จังหวะการเล่นระหว่าง 20 นาทีต่อเกมหรือจะได้มันทั้งหมดตลอด 90 นาทีสำหรับการเล่นในระดับสูงสุดที่ไม่สามารถรอให้คุณฟิตเราไม่สามารถให้ 3-4 เกมเพื่อเรียกความฟิตได้ คุณได้ดูนักเตะลงซ้อมและได้เห็นรายละเอียดเล็กน้อยทั้งหมด ผู้เล่นที่ไม่สามารถโน้มน้าวใจผมพวกเขาก็จะบอกกับตัวเองว่าพวกเขาเหมาะกับการได้ลงเล่นอยู่แล้ว หงวางอโมริมอีกทางเผื่อชวดอลองโซ ดีอินเพนเดนต์สื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลวางตัวรูเบน อโมริมเทรนเนอร์สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นทางเลือกรองนั่งเก้าอี้กุนซือหากอดได้ตัวชาบี้อลองโซ นับตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปประกาศข่าวอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้สื่อให้ความสนใจในการมองหาตัวแทนของหงแดงอย่างต่อเนื่อง โดยทางอลองโซถูกจับตาในฐานะเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาคุมทีมจากผลงานอันยอดเยี่ยมกับเลเวอร์คูเซ่น อย่างไรก็ตามสื่อด้านผู้ดีระบุว่าลิเวอร์พูลก็ต้องมองหาตัวเลือกอื่นเอาไว้ด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาด โดยวางอโมริมนายใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังจากโปรตุเกสอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆอโมริมทำผลงานได้น่าประทับใจด้วยการพาสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นแชมป์ลีกสูงสุดแดนฝอยทองเมื่อปี 2021 ยุติการผูกขาดของ2ยักษ์ใหญ่อย่างปอร์โต้และเบนฟิก้าที่กินเวลานาน 19 ปีรวมถึงคว้าแชมป์ลีกคัพ 3 สมัยและแชมป์ซูเปอร์คัพโปรตุเกสอีก1สมัย ปัจจุบันอโมริมมีสัญญากับทีมถึงปี 2026 มีค่าฉีกสัญญา 20 ล้านยูโร ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเชลซีก็จับตาดูอยู่เช่นกัน แต่เจ้าตัวต้องการคุมสโมสรที่ได้เล่นในยุโรปโดยเฉพาะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า เซเรดีน ซีดานอดีตเทรนเนอร์ของเรอัลมาดริดพูดถึงมาเซโล ลิปปี้นายเก่าของเขาเมื่อครั้งสมัยค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสพร้อมย้ำว่าจะมาคุมทีมในอิตาลีสักวันหนึ่ง ตำนานแข้งทีมชาติฝรั่งเศสโด่งดังสุดขีดเมื่อย้ายมาเล่นในกัลโช่เซเรียอากับยูเวนตุสก่อนจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดและแขวนสตั๊ดกระทั่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะกุนซือในถิ่นซานติอาโก บาร์นาเบว ในฐานะโค้ชผมได้เรียนรู้มากมายจากทั้งลิปปี้และแอนเชลอตติ ในขณะเดียวกันซีดานก็มีข่าวเชื่อมโยงเรื่องการมาคุมทีมในอิตาลีกับยูเวนตุสและในฐานะตัวแทนของแม็กซ์ อัลเลกีในซีซั่นหน้า ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าต้องการมาคุมทีมที่อิตาลีในอนาคต ทำไมจะไม่ได้ล่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมอยากจะไปเป็นโค้ชที่อิตาลีในสักวันหนึ่งตอนนี้ผมไม่ได้คุมทีมไหนแต่ทำไมจะไม่ได้ล่ะผมชอบอิตาลีและชอบที่พวกเขาคลั่งไคล้ในเกมฟุตบอลในอิตาลี เจนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่วาตารุเอนโดกองกลางชาวญี่ปุ่นจะอยู่กับสโมสรต่อไปอีกนานหลายปี เอนโดเพิ่งย้ายมาเล่นกับหงส์แดงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะอยู่ในฐานะตัวสำรองในช่วงแรกแต่จากปัญหาบาดเจ็บทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เอนโดเพิ่งลงเล่นเต็ม 120 นาทีในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่ชนะเชลซี 1-0 แต่ได้รับคำชื่นชมมากมายจากการวิ่งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งเกม เจนคล็อปพูดถึงแข้งวัย 31 ปีว่า ผมบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเราโชคดีที่มีเอนโดผมค่อนข้างมั่นใจว่าภายใน 3 หรือ 4 ปีวาตารุจะเซ็นสัญญายาวกับเรา เขาอาจจะอายุ 30 หรือ 31 ในพาสปอร์ตแต่เขาไม่เป็นแบบนั้นเลยเขาคือเครื่องจักรเล่นฟุตบอลอย่างฉลาดเล่นเกมรับอย่างบ้าคลั่งใช่มันช่วยได้อย่างมหาศาล